CuteCast Podcast CuteBoy
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมรวดเร็วเหลือเกิน อี พี แปด แล้ว อี พี นี้เราเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ก็อีกหนึ่ง feedback แล้วกันจากท่านผู้ดูท่านผู้ชมของเราเนี่ยว่าจริงๆเนี่ยเหมือนเรามีแบบคลับคล้ายคลับคาพูดถึงเรื่องของ GM หรือชื่อเต็มของก็คือ Game Master ใช่ไหมตัวพี่บาสเองเนี่ยพี่แว่นเนี่ยก็จะเรียกว่าเคยทำงานตำแหน่งนี้มา role นี้มา
ครับที่จริงที่จริงพี่เคยดูคอนเทนต์ของพี่ GM ท่านหนึ่งนะอดีตพี่ GM ท่านหนึ่งใน TikTok นะ
ซึ่งพี่รู้จักปะ
รู้จัก
ไม่หมายถึงส่วนตัวนะ
ส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่าเขาเราเคยเจอกันอะแต่อยู่คนละค่าย พี่คนนั้นชื่อ GM มง GM มงเขาเขา
ยากเลย
เขาทำงานกับปังย่าไงแต่แต่คอนแต่คอนเทนต์ของเขาใน TikTok คือฮิตมากเลยนะ พูดถึงเรื่อง GM อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้อะไรเงี้ยแต่แกก็มีความรู้เรื่องเกมเรื่องหน้าบ้านหลังบ้านค่อนข้างแน่นเลยสำหรับ GM มง
หรือคุ้นคุ้นคุ้นเหมือนเคยดูเลย
GM มงออกหนังสือบ่อย ออกหนังสือแบบพวกคอมเกมเมอร์พวกอะไรพวกนี้บ่อย
ผมมาอ่านหนังสือบ่อยมากเลยนะเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่แกเป็นดาว แกเป็นดาวของของ อี เอ็น ทรี เลยอะ
อ่า
ค่าย อี เอ็น ทรี เลย
เมื่อก่อนก็จะมีดังๆก็มีอันนี้แล้วก็มีลุงอ้วนแดงปะ
ลุงอ้วนแดง โอ้โหลุงอ้วนแดง นานมาก แล้วก็จะมีที่คนเข้าใจว่าเป็นพี่ GM นั่นก็คือไก่ไก่จวบแซ่เจี๊ยบอ่าไม่รู้จัก
เกมอะไรอันนี้เกมอะไร
แล็กนาล็อกครับแล็กนาล็อกอันนี้เขาพอดีเขาเป็นสื่อ
โอ้โห แต่เมื่อก่อนเราจะรู้จัก GM ได้ไงก็ดูจากในบล็อกที่ลงนิตยสารด้วยปะใช่ไหมมาจาก GM คนไหน
ใช่แบบมีบทความอะเนาะเป็นเป็นคอลัมน์ของตัวเองในในตามหนังสือเกมต่างๆรายสัปดาห์เนาะ
ใช่
ก็หรือว่ารายปักวะเด็กรุ่นนี้ทันรายปัก
ลายปากคืออะไรวะพี่
รายปักคือทุกๆสิบห้าวัน
โอ้โหไม่ทัน
เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดกันแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่เคยได้ยินเลยอันนี้ผมเคยได้ยินครั้งแรกจากพี่เลย
น่าจะ เอาผมชิบหายแล้ว
ลายปักคืออะไรวะ
เดือนละสองครั้งอะค่ะ
อ่า
อ่าลายโอ้โหโบราโบราณสุดๆของผมนี่ก็จะเป็นพวกวีดีออนไลน์และออนไลน์เซชันเป็นมีอะไรนะมีฟิวเจอร์มี
ต้อง โอ้ขอบคุณ โอ้ฟิวเจอร์เกมเมอร์
มีคอมเกมเมอร์ตอนนั้นที่ผมอ่านอะ
ของพี่ก็จะมีแบบอ่ากาตาซ็อกเกอร์สปอร์ตพูนี่
ของพี่นะ เกมเหรอนี่เกมเหรอ
ฟุตบอลไม่มี GM ก็จะโผล่มาในคอลัมน์อะไรพวกนี้แหละแต่สิ่งที่จะทำให้ประสบการณ์ของผู้เล่นที่ รู้สึกแบบเลือดพลุ่งพล่านได้ก็คือการที่เห็น GM ในเกมแบบตัวเป็นๆในเกมด้วยนะในเกม
ในเกม เพราะเพราะในเล่มอะมันก็เหมือนเราแค่อ่านเฉยๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อเหมือนเหมือนถ้ามันคนไหนที่เขาเด่นมากๆเราจะพอรู้ว่าสไตล์เกมคนนี้จะเป็นประมาณนี้นะ
อ่าใช่
การสื่อสารหรือว่า character เขาคือ GM เมื่อก่อนจะต้อง keep character นะต้องสร้าง character นิดนึง
มันมันจะแบบ มันไม่เชิงห้ามแต่แบบเราไม่ควร ที่จะไปโผล่ให้ ผู้เล่นเห็นโดยไม่มีเหตุผล
อ่า
นึกออกปะ
คือเป็นกฎเลยป่ะอันเนี้ยหรือว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ไม่ได้ซีเรียสแต่แบบว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าโผล่แล้วกันอย่า
ตัวละครลับตัวละคร
slash hide unhide อ่ะคือ GM ก็จะมีแบบกด alternate หนึ่ง
กดเปิดปิดเปิดปิด
ใช่ใช่ใช่ ณตอนนั้นนะก็คือเราอ่ะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามุดดินอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันแค่ปิด sprite ตัวเองไว้ก็คือแบบไอตัว skin ตัวเองอ่ะก็คือหายไปเลย
อ่า
หายไปเลย
พูดแล้วเหมือนเหมือนตัวเราอาจจะเห็นตัวเราเองล่องหน
ใช่ครับ คนอื่นด้วยอะไรเงี้ย คนอื่นด้วยก็เห็นล่องหนเกมเกมอื่นพี่เว้นพี่เว้นไม่แน่ใจว่ามันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะก็อ้างอิงจาก Ragnarok แล้วกัน ก็นะอาจจะสุ่มเสี่ยงโดนด่าก็ได้อันนี้
เฮ้ยอันนี้พูดอย่างนี้แล้วว่าอันนี้คิดใหม่แล้วนะ อ่ะแต่ว่าเอาเอาเอาเรื่องของมุมผู้เล่นก่อนเมื่อกี้นอกจากเราเห็นในนิตยสารในหนังสืออย่างเงี้ยตอนที่ที่เราเป็นผู้เล่นเองอะเราปฏิสัมพันธ์กับตัว GM มากน้อยแค่ไหน
ของของพี่เองอะความโลดโผนนะตอนนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบตี้อื่นเขาแจ้งเรื่องเข้าไปแจ้ง support หรือว่าณตอนนี้เขาเรียกว่าเปิด ticket เข้าไปอะเนาะว่าแบบเอ้ยให้ช่วยมาดูตี้นี้หน่อยอะไรเงี้ย
ดูความประพฤติสักหน่อย
อืมมันก็โปรบางตัวมันก็จะมีบอกว่ามี GM มาอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
เชื่อว่าหลายคนที่เคยเคยเปิดบอทแลกอะมัน detect GM อยู่แล้ว เพราะว่ามันรู้ว่า GM มันเป็น coding อะไรหรือว่าเป็นมันเห็นอะมันเห็นในในในโปรแกรมอะมันมันเตือนอยู่แล้วว่ามันมีตามมานะอะไรเงี้ยก็ตามมาก็โผล่ขึ้นมาดูก็มันไม่มีอะไรเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ย
ต่อพี่บาก็จะเป็นแบบ hard hard หน่อยแบบในเรื่องของเขาเรียกจริงจังเข้มข้นหน่อย
กำจัดบนหน้าตอนนั้นนะหน้าตอนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำงานเลยนะ
เอ็ม ส่วนของผมนี่น่าจะ แค่ feel แบบว่าไปงานเกมไม่อยากเจอ GM อะตอนนั้นนะ
อยากเจอตัวจริงว่าเป็นยังไง
เออเพราะรู้สึกวัยเด็กอะเพราะว่าเราเรา
อย่าง Point Blank เนี่ย GM มันมันไม่ได้มีตัวตนถูกไหมมันคือพี่พี่อะเคยมี ไอ ดี
GM
GM
เอ้ยนี่ไงกูนึกออกแล้วกูเล่น ไอ ดี GM ใครเจอแล้ว
แต่พี่ไม่ใช่ GM นะ คือหลายคนหลายคนเข้าใจผิด Point Blank
ไง GM
อ่า ไอ ดี Point Blank อ่ะ พี่อ่ะเป็นสื่อ
กูนึกออก
หลายคนอ่ะชอบชอบคอมเมนต์ว่าโอ้ติดตามพี่แว่นตั้งแต่เป็น GM Point Blank พี่ไม่เคยเป็น GM Point Blank นะ พี่เป็น G- เคยทำงานแค่ Asiasoft บริษัทเดียวนะฮะ
ใช่
แต่พี่มี ไอ ดี ที่มันเป็น เอฟ พี เอส Thailand แหละ แต่พอพิมพ์ไปมันเป็นเหมือน GM อ่ะ
ยศเป็น GM
ยศเป็น GM เออมันมีมีแบชข้างหน้า
เหมือนเขาให้ permission มาเพราะว่าให้
เอาไว้จัดแข่ง
เอาไว้จัดแข่งเออจัดทัวร์นาเมนต์
เอาไว้จัดแข่งจัดทัวร์นาเมนต์ กูเป็น GM เฉยเลย แต่มันทำอะไรไม่ไม่ได้มั้ง หรือว่าผมผมไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้มันทำอะไรได้บ้าง
มันทำได้บ้างแต่แต่ไม่ได้ไม่เท่ากับของเขา
Point Blank อ๋อมันมีมี
ของพี่อ่ะ
เลเวล
อ่าใช่มัน
มีเลเวล
ก็จะมีว่าให้แบบทำอะไรได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่ในมุมแอดมิน
ของ Point Blank เอง GM ไม่มีเป็นตัว ไม่ได้โผล่มาให้เห็นไง แต่อย่างเกม เอ็ม เอ็ม โอ มันมันโผล่มาให้เห็นนึกออกปะ
ไม่ของผมก็จะเห็นเลยในห้องไง
ก็มันไม่ใช่ตัวไงนึกออกปะ
แต่มันก็เป็นชื่อไง
มันเป็นชื่อไงมึงพิมพ์ออกมาก็เป็นแค่ชื่อ แต่เกม เอ็ม เอ็ม โอ อย่างแรกเนี่ยมันโผล่มาแบบ ว้ามมาอย่างนี้เลยนึกออกปะ
อ๋อ
แฮมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินเดินเดินมี emote ด้วยปิ้งปิ้งปิ้งได้นึกออกปะแต่ Point Blank มันไม่ใช่ไง Point Blank มันพี่ถือว่ามันไม่มีตัวตนอะ
อ๋อเหรอวะ
แต่มันคุยคุยได้อะ
แต่ผมก็จะเฮียเจอ GM ว่ะอะไร
อารมณ์นั้นแต่แต่เข้าใจได้ว่านี่คือแบบเฮ้ยมันเป็น ไอ ดี พิเศษมันเป็นคนพิเศษที่อยู่ในห้องกับเรา อยู่ในห้องแข่งกับเราพิมพ์ออกมาก็มียศเป็น
ใช่ ใช่ใช่
GM เป็นมี มีชื่อขึ้น
เวลากดเข้าดู stat ก็แบบเก้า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 อะไรเงี้ยสมมตินะสมมติเออแบบ unlimited หรือเป็น
นั่นประมาณ
infinity อะไรเงี้ยของก็จะมีแบบสมมุตินะของผมก็จะแบบเฮ้ยไอ้เชี่ย GM จะมาโยนปืนอะไรที่แบบยังไม่เข้าในเซิร์ฟมาให้เล่นอะไรเงี้ยครับเออไปไล่เก็บปืน GM ไว้แม่งเป็นปืนที่แบบยังหาซื้อไม่ได้อะไรเงี้ยลองดูอะไรก็มีแล้วก็อยากเจอตัวจริงเหมือนเมื่อก่อนก็แบบไปที่งานก็ไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนที่พี่บาสบอกอะไรเงี้ยก็แบบ คนก็จะแบบเชี่ยไปรอหรือบางทีอ่านคอลัมน์เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็แบบอ๋อพี่คนนี้คือคนนี้นะอยากเห็นหน้าวันนี้แบบ ไอ้นี่นะ D D J I G M A นะอ๋อ G M A หน้าตาแบบนี้นะอะไรเงี้ยบางทีก็แบบพี่ครับขอของหน่อยอะไรเงี้ย
ตอนตอนตอนของ Ragnarok เองเขาไม่ค่อยเขาไม่ไม่ให้ระบุว่าคนนี้คือใคร
อ๋อ
เพราะว่ามัน ด้วยเกมมันค่อนข้าง hardcore เนาะ
ละเอียดอ่อน
ละเอียดมันละเอียดอ่อนมันก็เลยแบบบางทีมึงอาจจะไม่ชอบ GM ชื่อนี้ อย่างที่พี่แว่นพี่แว่นบอกว่าหลังๆมันมี bot อะไรเงี้ยมันสามารถ detect GM ได้ คือมันรู้ว่าเป็น GM เบอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็น GM เบอร์นี้แม่งแม่งจับ
อืม
bot กูว่ะแล้วตอนตอนช่วงที่พี่ทำงานมันจะมี bot แบบ feel แบบ bot ซีรีส์อะไรเงี้ยสมมติ จ็อบปล่อย bot จ็อบตั้งหรือว่าตั้งชื่อว่าแบบ กาเชียสศูนย์ศูนย์หนึ่งแม่งต้องมีศูนย์ศูนย์สองแน่ไอ้สัก
หากุเตะ
ไม่ออกป่ะ search ไป search มามึงมีสี่สิบตัวใช่ไหมทีนี้สี่สิบตัวมันมันตามไปได้เลยไงปั๊มปั๊มปั๊มมึงอยู่ map ไหนอะถ้าออนไลน์อยู่อะคือแบบสามารถ warp ไปหาใต้ตีนได้อะทีนี้ก็โดนทั้งยวงอะ
เอาแม่งทีเดียวทั้งพวงไปหมด
อ่ามันก็จะมีความ โกรธแค้นกันตรงนี้นึกออกปะว่าว่า GM มันไม่ควรเปิดเผยใบหน้าอะไรเงี้ยหรือว่ารู้ว่าเป็นใครอะไร
อ๋อเออใช่ผมก็ได้ยินอยู่ว่าเกมเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะมันมันเข้มข้นมากเพราะว่ามันมีเรื่องของการบอร์ดการแบนกันเยอะมันก็เลยแบบทำให้ผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ควรรู้เออแต่ถ้าเป็นยุคผมมา GM มันการที่เขาได้มีตัวตนนั่นกลายเป็นเรื่องดีอะ
GM ก็จะเป็น represent ให้กับค่ายเกมให้กับเกมนั้นๆได้ เหมือนแบบเป็นเป็นโฆษกไอ้เหี้ยใช้คำพูดแก่ <laughs> โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเออเป็น
เป็นพีอาร์ เป็นพี อาร์
พี อาร์ นึกออกปะ
เออ
มันก็ปูไปในแนวนั้นได้นึกออกปะ
ทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นความสนุก
ไม่มันทำให้
อย่างเงี้ย
gap ของผู้เล่นอ่ะ
ออกกับเกม
กับผู้ให้บริการอ่ะมัน
ใกล้กัน
มันใกล้กันมันลดลงมานึกออกปะ
จริง
คือคือก่อนก่อนหน้านั้นเกมออนไลน์อ่ะมันเปิดมาแบบเราไม่สามารถที่จะแบบแตะต้อง GM ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
โอกาสที่เจอ GM หรือโอกาสที่จะพูดคุยอ่ะคือแบบน้อยมากอะไรเงี้ย
จะแพ้ก็ศูนย์อะ
ใช่อย่างอย่างตอนนั้นที่พี่ทำ Ragnarok เนี่ย มันก็จะมีอีเวนท์ที่แบบ GM พบปะประชาชน
เป็นช่วงของมัน
ใช่มันก็จะแบบจะแต่จะเป็นแบบประกาศก่อนนะว่าเราเจอที่มอลล็อกของทุกเซิร์ฟเวอร์สมมติมีสี่เซิร์ฟเวอร์แปดเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย GM ก็จะกระจายกันไปแล้ววันนี้มีอีเวนต์ห้าโมงเย็นสมมติอีเวนต์ก็คือปล่อยมอนแต่ก็จะบอกไว้ก่อนว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งร้านเนี่ยระวังนะ
โอดมอนไปตี
เดี๋ยวมอนตีแน่นอนแต่ปล่อยมอนแบบมอนประเภทแบบมึงสู้ไม่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพวกแบบหมาดำแบบเอพิโซไนท์อ่ะฟัมฟัมอะไรสนุกสนานปล่อยมอนแล้วก็แหลกคลิปหายตายป่วงนึกออกปะแต่ก็นั่นแหละเป็นเป็นกิจกรรมที่แบบ
มันทำอีเวนต์
ทำอีเวนต์อ่าปล่อยมอนถล่มเมืองอะไรอย่างเงี้ยลืมล่ำลืมล่ำ
นั่นก็เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ของเรากับ GM แต่ว่าเดี๋ยวมันจะถลำลึกเข้าไปใน GM เดี๋ยวให้พี่บาสลองเกริ่นก่อนในมุมของพี่บาสเนี่ยคำว่า GM อ่ะคำจำกัดความของมันอาชีพเนี่ยในในเผื่อน้องๆยุคนี้จะมีคนอยากเป็น GM อยู่ปะ
พี่ว่าน่ายังมีมีอยู่นะคือยุคนั้นอ่ะพอพอเราเล่นเกมเต็มอิ่มในระดับหนึ่งแล้วก็เพื่อนๆรอบตัวเริ่มทำงานกันแล้วอ่ะพี่ก็เลยแบบพี่ก็ต้องหางานทำอ่ะเนาะเอ้ยเราไม่มีเพื่อนเล่นเกมแล้วว่ะเพื่อนเล่นเกมเพื่อนมีเวลาให้เราน้อยลงโอเคหางานทำก็ได้แล้วก็งานงานแรกที่ที่พี่นึกถึงเลยก็คือ
ก็ยังมีอยู่ปะ
game master น่าจะเหมาะกับเราที่สุดเพราะว่าเราค่อนข้างพร้อมอะไรเงี้ยแล้วเราน่าจะสนุกกับมันอะไรเงี้ย
ไม่หมายถึงว่าตัวพี่อะเข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้ game master เนี่ยมันคืออะไร
เข้าใจระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าก็เจอมากับตัวในเวลาเล่นเกมแล้วก็มีคนรู้จักที่เขาไม่ค่อยได้แวะมาร้านเกมบ่อยหรอกแต่เขาเขาเคยทำงานเขาเคยเขาเคยทำงานที่ไอ
เอซอส
ที่เอซอฟอ่าแล้วก็แบบรู้จักกันบ้างผิวเผินอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนที่พี่เข้าไปเขาไม่ทำละก็เลยแบบรู้ข้อมูลบางส่วนว่ามันจะมันทำอะไรบ้าง
อ่าหน้าตาเป็นประมาณนี้
ที่รู้แน่นอนก็คือไม่ได้นั่งเล่นเกมอะน้อยมากคือมันไม่ใช่อาชีพเล่นเกมนึกออกปะบางคนอาจจะแบบเอ้ยอยากเป็น GM จะได้เล่นเกมทั้งวัน no
คนรุ่นผมมาคิดอย่างนั้นเลย
no no เข้าเข้าใจว่าว่าแรกเริ่มอะถ้าถ้าไม่รู้ข้อมูลจะคิดแบบนี้ก่อนเสมอมันคือการทำงานล้วนๆอ่ะ
เลยอยากให้พี่พูดไงเนี่ย อันนี้คือข้อแรก
อย่างอย่างช่วงพี่เข้าไปอ่ะ GM พี่ตอนนี้มันก็หลายปีแล้วนะน่าจะพูดได้พี่อ่ะคือ GM Ranger เบอร์หนึ่งสองหนึ่ง
อันนี้คือ codename
ประจำตัวพี่เลย
ทำไมต้อง Ranger อะ
ชื่อเขาอย่างนั้นกูจะรู้ไหมล่ะ
แล้วมันมีอย่างอื่นนอก Ranger ไหม
ก็ชื่ออื่นไม่แน่ใจหลังๆมาจะเขาจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ละจะเปลี่ยนจากเบอร์ไปเป็นชื่อที่แบบจับต้องได้เป็นชื่อแบบกาเชียส GM กาเชียส
เฉพาะไปเลยเฉพาะเลยอ่า
GM คิวบอยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ณตอนนั้นอ่ะมันเป็นยุคยัง
อ่าโอเค
peak อยู่ของของ Ragnarok แล้ว GM มันมีเยอะอย่างที่เคยเล่าเหมือนเคยเล่าไปแล้วนะแบบว่า
ขาวๆครับ
ทำงานสามกะกะละยี่สิบกว่าคนอ่ะคือวันหนึ่งแบบพนักงานก็หกสิบเจ็ดสิบคนแล้วอะไรเงี้ยของ Ragnarok นะก็เลย GM อ่ะมันก็เลย run number เยอะแต่แล้ว GM เป็นอาชีพที่เข้าออกบ่อยมันเป็นอาชีพแบบ first job อ่ะของของยุคนั้นอ่ะ
ก็คือถ้าจะเข้ามาทำงาน Publisher เกมอ่ะมึงต้องเริ่มจาก GM ก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ะ อ่าใช่ถ้าไม่มีประสบการณ์นะมันต้องไต่เต้าจาก GM มาก่อนเลยแล้ว GM สมมติสมมติพี่หนึ่งสองหนึ่งใช่ป่ะพอพอพี่ลาออกไปอ่ะเบอร์นี้ก็ไม่ให้ใครใช้นะมันก็ run number ไปเรื่อยๆงานงานที่ทำส่วนมากนะตอนนั้นอ่ะคือจับบอท
ก็ไป run ต่อ ต่อหลังใหม่ จับบอท
จับบอท
เป็นหลักเพราะตอนบอทมันระบาดใช่ไหม
ระบาดมากแล้วก็
แต่จริงแต่จริงแล้วหน้าที่คือมันไม่มันไม่ใช่ว่าต้องจับแต่บอทก็คืออะไรที่มันผิด policy เราต้องเราต้องเราต้อง report
ใช่มันจะมี มันจะมีอีกทีมหนึ่งถ้าเป็นพวกงานพวกเกี่ยวกับ ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี มีปัญหา ไอ ดี โดนแฮ็กของหาย
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกทีมหนึ่ง
หมายถึงว่า GM มันก็จะแบ่งแบบ part ไปว่าไอ้ part นี้
ใช่ใช่
จับแต่อันนี้ part นี้โฟกัสจับแต่อันนี้
ของพี่ ของพี่ junior จ๋าๆเลยอ่ะมาปุ๊บนี่ดูวิธีการจับบอทเลย
อ่า
คำสั่งที่จะ move ตัวเองไปนู่นคำสั่งที่จะ ดูดตัวเองไปกับ ไอ ดี นี้นึกออกปะมีคนแจ้ง bot มาก็จะเป็นเคส แจ้งเข้ามาเหมือนที่จ็อบกรอกฟอร์ม อะไรเงี้ยอ่าอ่าผมเห็นผมพบเห็น
อ่า
swordsman หน้าตาโง่ๆคนหนึ่งครับ ชื่อว่า CuteBoy ตีอยู่ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงแล้วครับ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
แม่งไม่ไปไหนที
เออผมว่าไม่ใช่คนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย พอพอพี่รับเคสนี้มา
<laughs>
โอเค เคสจากกาเชียนมาส่งมาแล้วอ่ะด้วย policy ด้วยด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปตรวจสอบลูกค้าใช่ไหมเพราะมันมีความพึงพอใจมันมีเป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานอะไรของการให้บริการเนี่ยนึกออกว่าอ่ะ
อ่า policy
จ็อบส่งมาใครเป็นกดคนกดรับเคสในกะนี่อาจจะมีสิบคน refresh ปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวเคสนี้กูทำนะอ่าพี่กด รับเคสมาปึ้มปึ้มเขาก็อาจจะมี screenshot มาลูกค้าก็ต้องมี screenshot มาใช่ป่ะอย่างเงี้ยอ่าขึ้นชื่อเอาเมาส์ชี้ชื่อว่า
อือฮึ
CuteBoy อย่างเงี้ยพี่ก็เอาชื่อไป search อะไรเงี้ยความยากของการ search ชื่ออีกก็คือ ยุคนั้นอ่ะแม่งใส่ ASCII ใส่ภาษาอักขระอะไรเงี้ยบางทีเขียนว่า CuteBoy ก็จริงนะแต่แม่งมีที่อะไรที่แม่งไม่โผล่ขึ้นอีกสี่อักขระ
มียันมี
นึกออกว่าเด็กเนี้ยเด็กสมัยทำเบ้าไม่รู้
อ๋อแล้วมัน แล้วแม่งมาเป็นลูกไม่
โอ้โหกว่าจะหาเจอ คือแบบกว่าจะหาชื่อที่แบบตรงๆเจออะ เนี่ยว่าถ้าถ้าถ้าไม่เจอก็ไม่รู้ไม่รู้เลข ยู ไอ ดี ก็คือเลขที่มันเป็นแบบสมมติ
แทนแทนชื่ออะแค่ได้
อ่าเลขชื่อเลขที่มันเป็นเลขอะเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถรู้เลขนั้นได้
เพราะว่ามันแคปแค่หน้าตัวละครในเกม
ใช่ เราต้องเอาชื่อ ความยากขั้นแรกคือ เอาชื่อนั้นมา search อีก มันมันใส่อะไรของมันวะดูดูดิ
กลัว กลัวยากกว่าแบรนด์เดียว
เออ เอาว่าไอเนี้ย take time พอสมควรถ้าเจอถ้าเจอชื่อยากอ่ะพอเจอชื่อปุ๊บอ่าได้ ยู ไอ ดี ได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถถ้าเขาออนไลน์อยู่เราก็สามารถติดตามเขาไปได้ไปดูไปส่องดู
ว่าเป็นจริงหรือเปล่า
แบบนี้อ่ะ
ไอ้ฮะ
ส่องดู swordsman คิวชื่อ CuteBoy เนี่ยมันทำอะไรวะเนี่ยกด shift จิกหัวอ่ะทันไหมกด shift จิกหัวก็เดินตามอ่ะเออไม่รู้ว่าตอนนี้
follow follow
เออมันก็จะเดินตามทำอะไรวะตีไม่พูดเลยว่ะอะไรเงี้ยมัน
ชวนคุยไม่คุย
ใช่ มันก็จะมีวิธีวิธีการจับมันก็จะมีหนึ่งสองสามสี่พี่แว่นจำไม่ค่อยได้ละพิมพ์คุยก่อนสวัสดีครับ
เหมือนเราต้องทำอะไรให้ครบใน
อ่า
นี้ถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเราถึงจะ
แล้วก็ต้องต้องถ่ายรูปด้วย
ฮะ
อ่า รูปแรกต้องเป็นรูปอ่านี้อันนี้เป็นกฎของทางพี่ละ รูปแรกต้องเป็นพูดว่าต้องโผล่ขึ้นไปนะโผล่ตัวขึ้นไปก่อนหมายถึงแบบ
มาที่เกม
อ่าโผล่ตัวให้เห็นแล้วก็ปุ๊บสวัสดีครับ คุณ CuteBoy ผมคือเจมส์เรนเจอร์หนึ่งสองหนึ่งนะ แล้วก็เดินตามอยู่แงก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 ก็ตีตีตีอยู่ สวัสดีครับ อะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะ อ่า จังหวะถ่ายรูปเนี่ย ต้องเป็นจังหวะที่ไอตัวที่สงสัยว่าเป็น bot อ่ะต้องจำเป็นจังหวะก้าวขาด้วยนะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเดินอยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นรูปนิ่ง
อ่า
แบบแบบนิ่งบางทีลูกค้าก็จะแบบอ้างได้ว่าผม
พูดไม่อยู่
ผมไม่อยู่เออเนี่ยคุณถ่ายรูปผมนิ่ง ตอนแรกๆถ่ายรูปขานิ่งมันโดนโดนโดนแย้งได้ไง ก็เลยเปลี่ยนกฎว่าเฮ้ยเราต้องถ่ายตอนขาเดินนะ
โอ้
นึกออกปะ
ยากเหลือเกินนะเฮ้ย
อ่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ่ายจนไม่รู้ว่ากี่ช็อตอะเสร็จปุ๊บสมมติได้สิบรูปที่เป็นหลักฐาน พี่ก็มาอัพในทูพี่
เราก็ต้องเขียนเขียน
อ่า
report อยู่บ้าน
หมายเหตุอ่า
อัน
ส่งแบนอันนี้คือหนึ่งตัว แต่ยังไม่ได้แบนนะ
อันนี้เหมือนแค่ส่งเรื่องไป
ส่งไปที่หัวหน้ากะ
ต้องมีคนแอปพูฟอีก
เป็น shift shift ก็จะไปดูว่ารูปที่ถ่ายมาใช้ได้หรือเปล่า พี่ก็เคยโดน unban นะ เพราะว่าถ่ายรูปแบบ ขาไม่ก้าวอะไรเงี้ย แค่รูปเดียวเขาก็ unban เพราะว่าถ่ายรูปแบบไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย
เพราะมันถือว่าเป็นเรื่องแบบ
มัน
ความน่าเชื่อถือของเกมว่าต้องแบน
ใช่ใช่มันมันเยได้
ก็แบนซีซัวไม่ได้
ใช่แบนชัวร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันมีเคสที่แบบหนักๆบ้างไหม
เอาเป็นฮาฮาแล้วกันเซตไม่ดีหรือว่าบอทใหม่ๆคือบอทพอเซตพอเหมือนแบบพอเซตให้มันตีมันก็จะตีใช่ป่ะทีนี้เรารู้แล้วบอทเนี้ยแม่งตีตลอดคนมันก็พิมพ์เป็นผู้หญิงด้วย สวัสดีค่ะนู่นนั่นนี่พี่บอกว่าหยุดตีก่อนครับ แม่งตีอยู่นั่นแหละ ไม่ไม่หนูหยุดแล้วหยุดไม่ได้ครับไม่ก็ไปหามอนต่อไปอีกตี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 เองเนียนเลยพี่บอกว่าคือ
เนียนเนียน
มึงเปิดบอททิ้งไว้อยู่อ่ะมึงหยุดตีไม่ได้อ่ะนึกออกว่าถึงบอทในในในตอนนั้นบอทที่เขาเซตอ่ะ
เออแล้วไปพิมพ์พิมพ์ผ่าน
กรุณากรุณาหยุดตีก่อนครับหนูหยุดตีแล้วตีไม่ได้ค่ะหยุดตีไม่ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่จำได้เคสนี้พี่ก็ไม่แบนนะแต่บอทแน่นอนนึกออกว่ามึงหยุดตีไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่างฮาอันนี้ฮาจริง
แบบนี้
คือตอนนั้นอ่ะ กะพี่อ่ะเคยแต่ก่อนมันมีสามกะเนาะเช้าบ่ายแล้วก็ดึกเหมือนแข่งกันเล่นๆหน่อยว่าใครแบนได้เยอะกว่ากันในกะ กะพี่อ่ะแบนรวมกันสองพันกว่าตัว
อันนี้เรียกว่าเท่าไหร่
กะกะหนึ่งระยะเวลา
วันเดียวอะนะ
ใช่
ฮะ
ระยะเวลาก่อนกะก็รวมกันรวมกันรวมเคสกัน
กี่ ไม่รวมกันทีมมีกี่คน
ประมาณนะพี่ไม่ชัวร์ว่ามันสิบสิบกว่าคน เล่นเล่นเคาน์เตอร์ได้เล่น Dota ได้อะตอนพักอะสิบกว่าคน
คนหนึ่งสองร้อยได้นะ
ใช่ก็คือแบบระห่ำมากมันจะมีมือมือเด็ดอยู่ มือโปรอะถ่ายรูปเป๊ะปั๊บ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 ส่ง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 
โอ้โหโหดว่ะไม่แล้วมันมีมันมี เค พี ไอ ไหมว่าแบบต่อวันต้องแบนเท่าไหร่ต่อเดือนต้องแบนไหม
ไม่มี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  เค พี ไอ แรกก็คือทำตามเคสแหละ
ทำตามเคส
ทำตามเคส แล้วถ้าเคสไหนสุ่มเสี่ยงที่เป็นบอทซีรีส์ที่พี่บอกอะว่าแบบอาจจะมีญาติเพื่อนฝูงในซีรีส์นั้นก็ได้แบบมึงตั้งแบบ job ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยมึงมีถึงสองแน่งแล้วก็
ก็ต้องไม่หา
search หา search ใน tool หลังบ้านแล้วเอ้ยมันมีซีรีส์มา
ก็คือเราก็ต้องมี sense นิดนึงอะแบบหา
ใช่ใช่
อันนี้แม่งน่าจะตัวปลอมแน่นอนดูจากชื่อแล้วมันน่าจะมีโคนอีกกูก็
ก็ยาวเลยอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วผมถามกลับไปนิดนึงแล้ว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 อ่ะคะแนน routine ประจำวันของพี่อย่างเงี้ยคือไงเปิดเปิดปากก็ต้องดูหน้าแจ้งนี่หรอมีคนแจ้งเข้ามาแล้ววันหนึ่งมันแจ้งเข้ามาเยอะไหม
อ่า เยอะครับถ้าถ้าเป็นช่วง
แล้ว แล้วที่ผมถามว่ามันมีกำหนดไหมเพราะว่าอ่ะสมมติวันนี้มีคนแจ้งเข้ามาพันหนึ่ง
ถ้ามันเราเราทำไม่ทันในกะนั้นก็ต้องส่งต่ออีกกะหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
มีมันมี solution ไอมันมี เค พี ไอ อยู่ว่าต้องทำภายในเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่แต่ต้องทำให้หมดเขาส่งมายังไงก็ทำให้หมดลูกค้าส่งมาเยอะครับเยอะช่วงที่บอทเยอะก็เยอะเยอะมากๆเลยอ่ะ
แต่เยอะปะ และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากบอกเผื่อน้องๆอยากรู้อ่ะแล้วในหมู่ GM เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขแบบไอตัวยืนนิ่งไอตัวตีทั้งวันอันนี้ใช่ไหมหรือว่าสร้างชื่อแบบ copy แล้วแล้วแล้วตัวพี่เนี่ยเคยได้ลองบอทป่ะหรือเข้าใจว่าบอทมันปัจจุบันตอนที่มาทำงานนะนะแบบต้องเรียนรู้ไหมว่าอันนี้คือบอทเวอร์ชันสองจุดสองจุดสองจุดสามเนี่ยเออ
รู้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  รู้หลังๆมาจับยากมากหลังๆมา GM อยู่ในขอบแบบโถโผล่มาแบบครึ่งตัวอะไรเงี้ยบอทนี้เลยไม่ทันแม้แต่กระทั่งแบบไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยการ ถ่ายรูปเหมือนตอนแรกที่เล่าอ่ะการจับบอทมันเลยเปลี่ยนไปบ้างอะไรเงี้ยพอเจอบอทแบบเนี้ยคือมันชัดเจนละว่ามันไม่ใช่คนแน่นอนนึกออกปะ
มึงหนีกูไว้ขนาดนี้
คือแบบต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเวลาเราเรา warp ตามปุ๊บแล้วรีบเอาเมาส์ไปไป on ที่ตัวแล้วมันจะขึ้นชื่ออะไรเงี้ยพยายามให้ได้ช็อตนั้นให้มากที่สุดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จำไม่ได้ว่ามันต้องส่งรูปแบบไหนบ้างเนี้ยหลังๆมาจับยากมากคือแค่มีมีกลิ่นของ GM มาหายเลย
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องทำใน Game Master เนี่ยคือการแบนแน่ๆ แต่ว่า
ใช่
ถ้าสมมติมันมีการ develop ของตัวไอ้พวกแฮกเกอร์เนี่ย
อืม
เราก็ต้อง develop policy ตามหมายถึงว่าวิธี
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการตามบางทีอะบอทเจอ
การแบนก็ตาม
GM ปุ๊บแม่งหายไปเลยวันหนึ่ง
นี่ทำไงอะ
ก็จดชื่อไว้พรุ่งนี้เจอกู <laughs> เนื้อออกปะมันจะมี list note notepad bot นี่ไอ้อะวิ่งหนีแล้วก็ disconnect เนื้อออกปะไอ้ตัวเนี้ยวิ่งหนี disconnect หนึ่งชั่วโมงเราจะรู้ว่าเหมือนเป็นญาติเลยอะไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงแม่งมาเนื้อออกปะ
อ่ามารอไม่ว่ากันเลย
มัน set มัน set ในในบอทได้เลยว่าจะจะ reconnect กลับมากี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าผมคุณ
มันได้หมดเลยหรือว่าจะ disconnect ตลอดไป
แล้วมันมีที่แบบพี่พี่จับแม่งไม่ได้เลยปะมีปะผมอยากรู้ว่าแล้วทำไงวะถ้าสมมติบอทแม่งเก่งเกินอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำไง
ไม่มีจับไม่ได้มีแต่แบบต้องให้เพื่อนมาช่วยใช่มาช่วยลุมอะไรอย่างเงี้ย
เออสนุกดีว่ะ
ไม่ไม่มีจับไม่ได้แต่ก็มีแบบพอจับปุ๊บก็จะมีลูกค้ามาโวยวายก็มีนะครับ
แบบว่าเอ้ยกูไม่ได้ผิดจริง
ใช่อารมณ์นั้นบางทีบางที ไอ ดี ที่เขาโดนแบนเขาก็ย่ามใจเขาลืมถอดของบ้างอะไรเงี้ยเขาเอา ไอ ดี หลังมาปล่อยอะไรเงี้ย
เอาแล้วนี้เราให้เขาไหม
เรื่องให้ไม่ให้ไม่ใช่พี่ละไม่ใช่ไม่ใช่ทีมพี่ตัดสินใจ
อ๋อคือให้เราไปหน้าที่แคปส่งแคปแล้วส่งให้ได้
ใช่ใช่ เรื่องแบน unban น่ะมันจะเป็นเป็นของฝั่งไอเขาเรียกว่า operation
เขาก็จะดูเคส by เคส
ใช่เขาอยู่เป็นเคสละก็คืออันเดียวกับเคสแฮกที่พี่บอกอะพวกเคสแฮกอะไรพี่พี่เล่าเคสแฮกไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำ
อ่า
ไม่ชอบด้วยไม่ชอบทำเคสแฮกเพราะว่ามันมันโคนันนิดนึงอะนึกออกปะ
มันไปลองเล่นลองใช้แล้วก็ไม่ตามหา
ไม่ไม่ใช่ตามหาของสมมติของนี่ถูกโยนนู่นนั่นนี่หยุดถูกส่งต่อกี่มือถูกโยนลงพื้นแล้วเก็บขึ้นกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันหลอกมันบอกหมดแต่พี่ไม่ชอบไงเคยเคยไปเคยไปจับเขาเรียกว่าไป
นี้ว่ะ
train เข้าเป็นเป็น operation เป็นเป็นทำเคสแฮกเขาไม่เอาไม่สนุกแน่นอน
แล้วตอนนั้นทำ GM ถือว่าสนุกไหม
สนุก
หรอ
โคตรสนุกเลยว่างก็ตี Dota กับ เล่นเคาน์เตอร์ หนึ่งจุดหก
ว่าไม่น่าใช่สนุก GM หรอกดูทรงแล้วน่าสนุกตอนว่า
แล้วก็ จบพอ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 เสร็จงานก็ไปรวมตัวกันเล่นดนตรีนึกออกปะ ซ้อมห้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีเตะบอล
งงง
มัน มันสนุกมันสนุกตอนนั้นสนุกจริง
หรอแต่มันก็ทำงานแปดชั่วโมงเลยนะ
ทำหกวันด้วยหยุดหนึ่งวัน
มันก็เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยเหนื่อยดิแม่งวันหยุดซักผ้าอย่างเดียวก็หมดแล้ว ไม่ตอนนั้นทำงานสนุกครับสนุกจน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 ลืมลืมคิดถึงความก้าวหน้าของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยติดเพื่อนติดที่ทำงานพี่ทำงานแบบถ้าจะไม่ผิดช่วงห้าปีแรกไม่ไม่ไม่ขาดไม่ไม่ขาดไม่ลา
แต่โลก็คือเป็น GM ห้าปีเลยว่าไม่ขยับ
เออ ถ้าเป็น game master ของพี่จริงๆ พี่เป็นแค่พี่เป็นแค่ Ragnarok อย่างเดียว พอหลังจากทำเกมอื่นนะพี่เหมือนแบบพี่ไปทำพวกอ่า operation ทำ
ไอโยโยกังเอเอเหล่านี้วะ
อ่า เอส เอ ก็ไปทำแบบ as assistantship แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เอส เอ มันเกมมันเปลี่ยนรูปแบบมันไม่มีบอทมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการให้บริการนึกออกปะมันก็จะต้องเป็นแบบไปรับเคส เติมเงินไม่เข้า เติมเงินแล้วของหาย
ก็คือเล่นแล้วเจอบั๊ก
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
อารมณ์
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย